เวลานอนตอนกลางคืนใส่อะไรนอนบ้าง
Normally just wear like boxer.
Boxer.
Mm, boxer.
I like ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่
ใช่ นอนไปเลย
เย็นใช่ไหม
เย็นสบาย
ดี
<laughs> ชอบไหม
Yeah ก็ดีนะ
<laughs> ดีนะโอเค ชอบใช่ไหมไม่ชอบให้ใส่อะไรเลย
อืม
เขาบอกว่าคนที่ไม่ใส่อะไรนอน
อืม
น่าจะเด็ก
อ๋อ Really?
ใช่
I never hear.
อ่ะโอเค เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน How many girlfriend do you have?
ตอนนี้ไม่มีเป็นโสด
ที่ผ่านมา
Before?
Yes.
I don't know. I think it's maybe not polite to count them, right?
ไม่ได้นับเลย
How many you have?
อืม four.
Four.
Yes. โอเคไหม
Yeah, okay.
<laughs>
<laughs>